หลังจากพี่ตัวโตมาแย่งกินอาหารแล้วทำกล้องพังไป2ตัวต้องส่งไปซ่อมเลยทำให้เราไม่ได้เห็นน้องลูกจันทร์มาหลายวัน วันนี้ save คน save ช้างกับภารกิจติดตั้งกล้องที่จะซื้อมาใหม่จำนวน2ตัวเพื่อคอยสังเกตการน้องลูกจันทร์ค่ะวันนี้พ่อเขียวก็มาช่วยเหมือนเช่นเคยพ่อเขียวแจ้งว่าน้องลูกจันทร์ยังมากินยากินอาหารได้ปกติน้องดูแข็งแรงดีค่ะเพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาบ้างหลังจากติดตั้งกล้องแล้วทีนี้ก็มาเอาใจช่วยให้น้องลูกจันทร์มากินอาหารกินยาและมาเข้ากล้องให้เราได้ติดตามดูแลรักษากันนะคะรวมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พ่อเขียวและน้องลูกจันทร์กันนะคะขอขอบคุณกลุ่ม save คน save ช้างที่สนับสนุนภารกิจต่างๆให้การทำงานสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวค่อยค้ำก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวค้ำเฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องไปเอานะให้พี่เขียว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มันหน่วงไง